ครับพูดถึงเกมนี้หน่อยครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ถือว่าสนุกนะเล่นกันสนุกแต่ว่าด้วย ทรัพยากรเราตอนนี้มันบาดเจ็บเยอะ คู่เซนเตอร์ก็บาดเจ็บก่อนมา และตัวหลักๆอย่างต่างชาติก็เซนเตอร์ต่างชาติเราก็เจ็บ เพราะฉะนั้นตำแหน่งมันก็ขาดแต่ว่าเรามาสู้ด้วยหัวใจเราไม่ได้อ้างว่าเฮ้ยมันเจ็บ หรืออะไรแต่ว่า น้องๆก็พยายามวนที่จะเล่นในตำแหน่งที่ขาดกันอยู่ ก็ถือว่าโอเคผมว่าเขาตามตีเสมอได้เขาสู้ผมว่าถือว่าเขาโอเคนะ
ครับการได้หนึ่งแต้มวันนี้ถือว่าพอใจไหมครับ
ครับ ก็ถือได้มีแต้มก็ต้องพอใจฮะก็ถือว่า เรามาด้วยความไม่สมบูรณ์ แค่นั้นเอง ถ้าเราได้หนึ่งแต้มไปก็ถือว่าโอเคเจ้าบ้านแม่โจ้เขาเล่นในบ้านแข็งแกร่งอยู่แล้วล่ะ
ครับ
ครับผม
เป้าหมายของอุตรดิตถ์ปีนี้ได้วางเป้ายังไงบ้างครับสำหรับผู้บริหาร
ก็ต้องวางเป้าว่าเพื่อจะไปแชมเปี้ยนลีกแต่ด้วยตัวอย่างนี้เราก็ต้องว่ากันจนจบเล็กก่อนว่ามันจะเป็นยังไงครับผม
ครับ สำหรับเกมนัดต่อไปของอุตรดิตถ์ครับ
เจอพิษณุโลกครับ
ครับถือว่าเป็นเกมพลิกแมตช์เลยนะฮะ
ที่ ก็ คาดว่าตัวหลักๆเราจะพอหายกลับมาบ้างแค่นั้นเอง
ครับฝากถึงแฟนคลับของอุตรดิตถ์นะครับ
ครับแฟนคลับเขาโอเคอยู่แล้วตามมาดูเชียร์น้องๆให้กำลังใจน้องๆอยากให้ถึงแม้จะเข้าชมไม่ได้ด้วยภาวะโควิดหรืออะไรก็ตามแต่ว่าเขาก็มาให้กำลังใจกันอยู่ ขอบคุณมากๆครับอยากให้แฟนบอลเชียร์น้องๆเขาครับผม
ครับขอบคุณมากครับผมครับสวัสดีครับ
ครับ